สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะป้าแต้จะพาเพื่อนๆทุกคนค่ะ มา รับชมความสวยงามนะคะของบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะมีชื่อว่าบอนสีหงส์หยกนะคะ นี่นะคะ เรามาดูลักษณะใบของบอนสีหงส์หยกนะคะ ลักษณะใบนะคะก็จะเป็นรูป หัวใจ จะว่าเป็นหัวใจก็ ไม่เหมือนสักทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขามีรอยหยักแล้วก็รอย ที่เป็นริ้วตรงนี้นะคะ ตรงใต้หูเขานะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ จะเป็นรอยหยักรอยเว้านะคะ ใต้หูค่ะ มีปลายใบแหลมนะคะเพื่อนๆนะคะ เส้นกระดูกก็จะเป็นสีแดงค่ะ รอยหยักระหว่างหูนะคะ จะหยักจนถึงสะดือนะคะ และถึง ก้านใบเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เมื่อกัดสีแล้วนะคะ บอนสีหงส์หยกจะเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆ จะเป็นสีแดงทั้งใบนะคะ แล้วก็จะเหลือขอบใบตรงนี้ไว้เป็นสีเขียว เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับต้นนี้นะคะ เขาอายุยังไม่เต็มวัยนะคะ ก็เลยยังกัดสียังไม่เต็มที่นะคะเพื่อนๆนะคะ จุดเด่นของเขานะคะ ของบอนสีหงส์หยกนะคะ นี่นะคะ จะมี หูนะคะ และรอยหยักข้างหูนะคะ จะเป็น เว้าลึกเข้าไปทั้งสองข้างเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็นะคะ หลังใบของเขานะคะ ก็จะเป็นเส้นกระดูกสีขาวนะคะ แต่จะเห็นรอยกัดสีจากหน้าใบนะคะทะลุมาหลังใบเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ สีของลำต้นนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ฟอร์มกอนี้มันทิ้งใบไปหลายใบเลยนะคะ ก็เลยเหลืออยู่3ใบนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกหลอดใหม่ขึ้นมานะคะ ใบนี้ก็สวยดีนะคะ ส่วนใบนี้นะคะเพื่อนๆน่าจะเป็นใบที่ออกแรกๆนะคะ ก็เลยไม่กัดสีนะคะ แต่ว่าเส้นกระดูกของเขาก็เป็นสีแดงอยู่นะคะ ก็เป็นใบเก่านะคะ เหมือนจะทิ้งใบด้วยนะคะ แต่ถ้าเขาจะทิ้งใบไปก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่ต้องเสียดายค่ะ เดี๋ยวใบใหม่ขึ้นมานะคะ จะสวยกว่าใบเดิมนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับบอนสีหงส์หยกนี้นะคะ ถือว่าเป็น บอนไทยโบราณนะคะ บอนไทยพื้นบ้านโบราณของไทยเรานะคะ เป็นบอนไทยแท้นะคะเพื่อนๆนะคะ มีความสวยงามในตัวนะคะ แล้วก็เป็นตระกูลของหงส์นะคะสำหรับบอนค่ะ เป็นบอนตระกูลหงส์นะคะ อย่างมีหงส์หยกหงส์สุวรรณ หงส์เหินอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีหงส์อะไรอีกหลายตัวเลยนะคะ แต่ป้าแต้ยังไม่มีนะคะ สวยงามมากค่ะสำหรับบอนสีหงส์หยกนะคะ ถ้ากัดใบ โทษทีค่ะ ถ้า กัดสีเต็มใบแล้วนะคะ เขาจะสวยงามมากเลยนะคะสำหรับบอนสีหงส์หยกนะคะเพื่อนๆ นะคะ การใช้ดินปลูกนะคะ ก็ เท่าที่เพื่อนๆมองเห็นเลยนะคะ ก็ใช้ดิน โปร่งดินร่วนนะคะ มีใบมะขาม มีกากมะพร้าวนะคะ มีขุยมะพร้าว ใบก้ามปูนะคะ จะใช้ดินที่โปร่งและร่วนนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่ จะให้เขานะคะ แทงรากนะคะ และก็แทงหลอดได้ดีนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับการขยายพันธุ์ก็เหมือนบอนสีทั่วๆไปค่ะ สายพันธุ์caladium ก็คือ สามารถเพาะเมล็ดได้นะคะ ถ้าเขาออกดอกแล้วนะคะ แล้วก็แยกหน่อนะคะ แล้วก็ผ่าชิ้นหัวนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราจะทำจำนวนนะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับฟอร์มกอนี้ยังไม่เต็มวัยนะคะ ยังตั้งแม่ยังไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ ต้องเลี้ยงเขาไปก่อนนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะป้าแต้พาเพื่อนๆค่ะ มารับชมความสวยงามของบอนสีหงส์หยกนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงให้ประโยชน์และความรู้นะคะ กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็น เรื่องอะไรนั้นนะคะ ต้องคอยรับชมและติดตามกันนะคะเพื่อนๆ นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ